คนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต คนที่ล้มเหลวตลอดเวลาในการใช้ชีวิต คือคนที่ไม่เคยยอมรับความผิดพลาดของตัวเองเลย มองแต่ความผิดพลาดของคนอื่น แล้วจ้องแต่จะแก้ไขความผิดพลาดของตนเองของคนอื่นไม่ยอมแก้ไขความผิดพลาดของตัวเอง แต่คนที่จะประสบความสำเร็จได้ เขาได้ยินความผิดพลาดของตัวเองผ่านจากคนอื่นบอกเขาว่าเขาไม่ดียังไง แล้วเขาสามารถเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดของตัวเขาเองได้ แล้วเขาเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลง เขาจะมีความสุขจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราจำไว้นะคนเปลี่ยนแปลงตัวเองจะมีความสุขเสมอ แต่คนเปลี่ยนแปลงคนอื่นจะไม่มีความสุขเลย เพราะอะไร เพราะไอ้คนที่เราจะพยายามเปลี่ยนแปลงเขา มันไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตามเราหรอก และเมื่อเขาไม่เปลี่ยนแปลงตามเราโกรธนะ โกรธ เราวิ่งแก้คนทุกคนในโลกนี้วิ่งแก้ไหวไหม แก้ไม่ไหวนะ วิธีการแก้ที่ตัวเองใช่ไหมคำถามคือบอกไม่เอา ผมกับหนูเนี่ยจะแก้คนอื่นไม่แก้ตัวเองหรอกแก้คนอื่นง่ายกว่า แล้วเราก็เริ่มแก้ตั้งแต่คนแรกที่นั่งอยู่มุมสุดนั่นนะที่กำลังหัวเราะคิกคักคิกคักอยู่นะสมมุติเราเริ่มแก้จากคนแรกคนนู้นไล่แก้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 ทุกคนเนี่ยเกลียดอาจารย์หมดอาจารย์ตัวอย่างเองนะทุกคนเกลียดอาจารย์หมดอาจารย์บอกอาจารย์ต้องแก้ทุกคนให้รักอาจารย์ อาจารย์ไล่แก้จากคนแรกไปถึงคนสุดท้าย อาจารย์เนี่ยจะตายก่อนนะ ตายก่อนถูกป่ะไม่มีทางแก้หมดได้เลยเพราะอะไร